สวัสดีพี่น้อง เซียนฮานอย ทุกคนเด้อเป็นจังไดวันที่ยี่สิบหกผ่านมานี่คือมื้อนี้ วันที่ยี่สิบหกนี่ มีสามน้อยเนาะพี่น้องเนาะมีตา ได้ตาวิ่ง บ่มี บ่มีแตกพี่น้องเอ้ย ไปกันได้บ่ ตาต่อบ่ ต่อกันไปเนาะได้วิ่งอยู่ดอก ค่ะเขาหลุดเขามาวิ่งมาหลุดก็แล้วกันบางเทียมันก็ว่าแตกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็บ่รับเนาะพี่น้องเนาะไปได้อยู่เนาะ ก็มี วิ่งก็ได้ เฉพาะกิจกับ พิเศษกับ ปกติน่ะ วี ไอ พี รับมื้อนี้เมื่อวานนี่แตกมื้อนี้รับ วี ไอ พี เปลี่ยนมือกันจังไดบุ รับๆแตกๆอยู่เนาะบ่เป็นหยังมาเบิ่งใหม่มาแก้มือใหม่เนาะมาแก้มือเด้อบัดนี้เด้อ เขามาเบิ่ง เขามาจัดกัน เป็นตัวใด ของวันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อบัดนี้เด้อ เขามาไล่มาแชร์มาเชียร์กัน เขามาติดตามกัน เป็นจังใดผู้ใด ก็สิไปได้กันอยู่ดอกที่เนาะได้ขาปลาทูกันอยู่ดอกมันห้าน้อยก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ยามแตกก็แตกคักๆเลย ยามบ่แตกก็ มีได้วิ่งได้หยังอยู่ก็ได้ ขาปลาทูกันอยู่ดอกที่เนาะครับ ไปโรงลำโรงเรียนของเด็กๆเด็กหน่อยกันอยู่ดอกที่แล้วลูกเต้าไปโรงเรียนเนาะ พอได้ค่าข้าวต้มขนมเขา เบิ่งกันไปเชียร์กันไปเนาะ มันเป็นของ รวยรายวันไหมพี่น้องเนาะ รายวันของรายวันรวยรายวัน หันผู้เขามาติดตามแล้วก็เบิ่งก็ติดไปอยู่บ่เศร้าแล้วเนาะบ่ได้ผิดพลาดปานใดดอก เขามาเบิ่งมาเชียร์กันเด้อ ผู้อยู่ ไกลอยู่ไกลก็ได้มาเชียร์มาเบิ่งกัน ตั้งกล้องนี่ก็บ่อยู่ระดับจักเที่ยจักเป็นจังใดดอก เอา เดี๋ยวมื้อนั้นก็ เข้ามื้อนี้ก็บ่เข้าอยู่ในกล้องก็ได้ เอา ว่ากันเนาะ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดบาทนี่ จะเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่งมาชมกันเด้อ มาให้กำลังใจหลายๆพี่น้องเอ้ย ผู้คุณได้มีกำลังใจจัดเลขให้ เล่าวกะ ส่งไปแล้ว นี่ก็ได้ห้าน้อยห้าน้อยมื้อนี้ก็ได้สามน้อย ก็พอไปได้กันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตะลุ่นของใหญ่แล้วพุ่นรับบาทนี่วันที่หนึ่ง จังจัดเบิ่งของใหญ่กันไกลเข้ามาแล้วเด้ เบิ่งของ รายวันไปก่อนเบิ่งลาวเบิ่งน้อยไปก่อนจัดกันไปเบิ่งกันไปก่อนเนาะ เชียร์กันไปตามกันไป เป็นจังไดก็มาเบิ่งมา เชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ได้หน่อยได้หลายก็บ่ว่ากัน ขอแต่อย่าขาดทุนเนาะ ว่าตั้งแต่ มีค่าปลาทู รายวันค่ากับข้าวกับน้ำไปเนาะ ธรรมดาละฮานอยมันก็ไปในรูปนี่ล่ะ ถ้าไผมักตัวใดก็จังจัดหนักเอาก็จัดหนักได้คือกันนี่แห่งแต่จัดสู่มือ อยู่กับทักษะเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ขุนก็เพียงแต่จัดสรรเลขให้แค่นั้น จัดเลขจัด จับคู่เลขให้แค่นั้นเด้อ นอกนั้นก็มักทั้งใดก็จัดเอา บางเที่ยวมันก็ บ่เข้ามาตัวกลมตัวเด่นมันก็เข้าตัวข้างๆเคียงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวกลับไปมั่งบางสีเนาะเป็นแตกตัวกลับตัวยังไปกะ มันกะ คือว่านั่นล่ะมันเป็นของคำนวณนะพี่น้องเนาะ ดีแต่ว่ามันบ่หลุดมันไปได้อยู่มันเป็น เกมอีกชนิดหนึ่งละที่พี่น้องเลิกงานเลิกการมาเมื่อยๆล้าๆมาลุ้นกัน นิดๆหน่อยๆกันพอได้ ค่าข้าวต้มขนมค่าปลาทูเนาะรายวันกับข้าวค่ากับข้าวยามมื้อเช้ามื้อแลงไป เอ้าบัดนี้สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ดบัดนี้พี่น้องวันนี้ยี่สิบหกผ่านไปแล้วยี่สิบเจ็ดลุยต่อเฮา ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดมาเบิ่ง เป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อ ขยับกล้องจังหน่อยได้บ่เอกหนึ่งบ่เป็นหยังดอกบ่บังปานใดดอกนะเบิ่งเอาพี่น้อง บ่บังปานใดดอกเดี๋ยวก็แกล้งแล้วก็ลดไปได้ดอก จัดเบิ่งบังบังกับบ่ปานใดเอ้า ก็มาเบิ่งเลยฮานอยพิเศษ พิเศษของฮานอย จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าหนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็ หกเจ็ด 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 ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า วิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สี่ห้าวิ่ง กลมเด่นสี่ห้า ร่องศูนย์หนึ่ง มื้อนี้เพิ่นบ่แตกมื้อนี้ แต่เก่าเพิ่นบ่ค่อยผิดพลาดเดิ เฉพาะกิจ ให้พี่น้องอยากได้น้อยหยังอีกบุมันเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันหลายคนติดตามจักสิเอาใจผู้ใดแหน่มันเอามาเบิ่งอันนี้ละอันมัน เฮ็ดมาตลอดนี่ละ ถึงมันบ่ฮู้จัก ว่าเวลาใดเขาเจ้าถ่ายทำส่วนเอาแต่อันนี้ละ เข้ามาแต่ตัวนี้ละเด้อพี่น้องเด้อพิเศษ พิเศษ เอามาเบิ่งแต่ตัวนี้ก็พอดอกเอาเบิ่งแต่ลาวกับน้อยกับ รัฐบาลนี่สามอย่างนี่ก็พอแล้ว น้อยก็มาเบิ่งแต่น้อยนี่ละ มันมีหลายน้อยไหม จะปูสิเฮ็ดจังไดเฮ็ดบ่ทัน บ่มีเวลา เฮ็ดอย่างอื่นใส่แต่หัวคิดเลขอยู่อย่างเดียวเฮาจับคู่ จับคู่ สามศูนย์ สามศูนย์สามสี่ สามสี่ สามสี่สามแปด สามแปด สามแปด สองสาม สองสาม สองสามเก้าสอง เก้าสอง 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 จักตัวเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห้า เก้าสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสองเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคู่ เอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง เก้าสอง เก้าสอง สามแปดกับสามสองนี่สองสามนี่ใกล้กันเด้อพี่น้องเออเบิ่งอย่าไล่ตาเด้อ <laughs> มันอยู่ติดกันเลย จังเตียก็อยู่จังสั่นล่ะ มัน ขาเกณฑ์ว่าท่านถึกมันบ่ถึกไปมือมันลั่นไปแล้ว กลมเด่นกับเก้าสอง ตัวล่องกับสองสาม มืออื่นแตกมืออื่นจักเอา แตกพร้อมกันขันมาคู่เล่านี่แตกกันเลยดิแตกกันมาเลย แตกทั้งเล่าทั้งน้อยเลยแต่เก่า มืออื่นรุ่นน้ำกัน แตกน้ำกันละมืออื่น ทั้งน้อยทั้งเล่าละ ปกติ แต่เก่าเขาเป็นจังสันเนาะ ปกติ ปกติ จับคู่ เก้า เจ็ด จังหน่อยกัน เบิ่งกันไปบังอันนั้นยกก็สิเห็นดอกบัด แคปหน้าจอจังเบิ่งกันคักเนาะเก้าเจ็ด หกเก้า หกเก้า เก้าเจ็ดหกเก้าสามสี่ สามสี่ สามสี่สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ห้า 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 สี่ห้าหกสี่ หกสี่ หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง เจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดวิ่งกลมเด่นเก้าเจ็ด เด่นเก้าเจ็ดตัวรอง หกเจ็ด รองหกเจ็ด รองหกเจ็ด วี ไอ พี เหมือนนี่รับไหม วี ไอ พี ไหม วี ไอ พี สมมติก็เป็นแซม เหมือนนี่จังได้จังมาหลับ จับคู่ สองแปด สิรับไปบ่มืออื่นก็แตกแล้วมืออื่นสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามเก้า สามเก้า หนึ่งสามเก้าเก้าสี่ เก้าสี่ สามเก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ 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 หกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ติดกันแน่จังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง วิ่ง วิ่ง สองแปด วิ่งสองแปด สองแปดวิ่ง กลมเด่นสองแปด กลมเด่นสองแปด ตัวร่องเก้าสี่ ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด ห้า แปด ปูขุน ปูขุน อ้าวเขามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเขามาแล้วก็ได้แคปหน้าจอมาเบิ่งกันมา มาลุ้นกันเฮามาลุ้นกันแคปหน้าจอแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเด้อ มาแล้วมาแล้ว ฮานอยปู่ขุนมาแล้ว มาเบิ่งกันมาแลกัน ฮานอยวันที่ยี่สิบหกพันไปแล้วมื้อนี้ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดฮานอย เฉพาะกิจ สิบหกพารวย channel ป้ามาฝากกับตาคุณพารวยเด้อพี่น้องเด้อของปู่ขุนจัดให้ เฉพาะกิจจับคู่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดศูนย์ห้าวิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าร่องศูนย์หนึ่ง พิเศษสามศูนย์ สามสี่ สามแปดสองสาม เก้าสองเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง วิ่ง เก้าสอง กลมเด่นเก้าสองล่องสองสาม ปกติเก้าเจ็ด หกเจ็ดสาม สามสี่สี่หนึ่งสี่ห้า หกสี่หกเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่องหกเจ็ด วี ไอ พี สองแปดสามหนึ่งสามเก้า สี่เก้า สี่ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง วิ่งสองแปด กลมเด่นสองแปด ล่องสี่เก้า เมื่อนี้ของวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบหกพันไปแล้ว เป็นจังใดได้สามน้อยอยู่วันที่ยี่สิบหกก็ได้ เขามาเบิ่งเขามาเชียร์กันเด้อให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ลำลำรวยๆกันเขามาเชียร์ห้าน้อยแล้วก็ได้ มืออื่นรวย รวยทั้งน้อยทั้งเล่าวเฮามืออื่นเนาะอย่าเก็บอย่าจนกันเด้อ อย่ามีโรคมีภัยในครอบครัวทุกคู่ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข หาเงินหาทองง่ายค้าขายกะล่ำกะรวย ผู้มี <coughs> ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็ให้ขยับเงินเดือนเงินดาวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ทำไร่ทำนากะทำหัวทำสวนกะ รวยทรัพย์รวยสวนเนาะรวยเขารวยน้ำรวย ทรัพย์สินทรัพย์ในดินสินในน้ำมาละ ทำมาหากินกันไป อยู่เย็นเป็นสุขร่างกาย บ่มีโรคมีภัย ก็ประเสริฐแล้วเนาะคนเนาะคนบ่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐสำหรับมื้อนี้สวัสดี